หลักสูตรสาขาวิชาภาษาจีนเพื่ออุตสาหกรรมเป็นหลักสูตรใหม่ของคณะศิลปศาสตร์ค่ะ ถือได้ว่าเป็นหลักสูตรแรกในประเทศไทยนะคะที่ได้มีการออกแบบหลักสูตรที่นำเอาองค์ความรู้สองด้านมาผนวกเข้าด้วยกันค่ะนั่นก็คือองค์ความรู้ทางด้านภาษาจีนกับองค์ความรู้ทางด้านอุตสาหกรรมค่ะนักศึกษาสามารถนำองค์ความรู้เหล่านี้นะคะไปปฏิบัติงานได้จริงในภาคอุตสาหกรรมค่ะนะสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและพัฒนาศักยภาพของตัวเองให้ก้าวขึ้นไปสู่ตำแหน่งผู้บริหารหรือผู้จัดการผู้ประกอบการต่อไปในอนาคตค่ะดังนั้นในเรื่องของการเรียนการสอนนะคะหมวดหมู่แรกก็คือว่ารายวิชาที่เกี่ยวกับทักษะการฟังพูดอ่านเขียนแปลนะคะเพื่อให้นักศึกษามีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการเรียนการสอนในส่วนของทักษะตรงนี้นะคะก็จะเปิดโอกาสให้นักศึกษาได้มีส่วนร่วมเต็มที่ในการเรียนการสอนนะ ฝึกให้นักศึกษากล้าคิดกล้าแสดงออกค่ะ ส่วนรายวิชาในอีกหมวดหมู่หนึ่งนะคะก็จะเกี่ยวข้องกับความรู้ทางด้านอุตสาหกรรมค่ะเช่นว่ารายวิชาอุตสาหกรรมจีนในโลกสมัยใหม่หรือภาษาจีนเพื่ออุตสาหกรรมการผลิตภาษาจีนเพื่อโลจิสติกส์ภาษาจีนเพื่อปิโตรเคมีต่างๆเหล่านี้ค่ะซึ่งรายวิชาเหล่านี้นักศึกษาหลังจากจบไปแล้วก็สามารถนำความรู้เหล่านี้ไปประกอบไปทำงานได้จริงในอนาคตค่ะ นอกจากนี้นะคะทางหลักสูตรสาขาวิชาภาษาจีนเพื่ออุตสาหกรรมนะคะยังได้ทำความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยภาษาและวัฒนธรรมปักกิ่งเป่ยหยู่นะคะเป็นมหาลัยที่มีชื่อเสียงเป็นอันดับหนึ่งในเรื่องของการสอนภาษาจีนเพื่อชาวต่างชาติค่ะนะคะนักศึกษาก็จะได้มีโอกาสไปเรียนรู้จริงนะคะในสถานการณ์จริงในสิ่งแวดล้อมจริงที่ประเทศจีนค่ะนะคะทางหลักสูตรได้ทำความร่วมมือต่างๆกับเป่ยหยู่นะคะเช่นมีโครงการความร่วมมือในเรื่องของคอร์สระยะสั้นหรือว่าจะเป็นคอร์สเรียนหนึ่งภาคการศึกษานะคะน้องๆนะคะเมื่อเข้ามาในหลักสูตรนี้แล้วก็สามารถเลือกเข้าร่วมโครงการได้ตามความประสงค์เลยค่ะ
你好，我是孟雪老师，拉卡邦先皇理工大学人文学院工业汉语专业的中国籍老师。在我们这里学习汉语非常的轻松自如，你可以按照你的想法，结合老师的教学来提高发展你的汉语水平。我们的学生在这边学习的时候都是非常大胆，敢于表现，从来不会害羞。他们通过学习可以融入到以后的工作中去。老师会根据学生的个人汉语水平，为他们提供不同的教学方案，让学生在这里学习能够充分的提高自己的汉语。跟我们在这里学习汉语，就好像在中国学习一样，从来就没有感觉到是在泰国学习。
คือหลักสูตรของเรานะคะ เป็นหลักสูตรแรกของประเทศไทยนะคะ แล้วก็เป็นหลักสูตรที่ตอบโจทย์ บี อาร์ ไอ นะคะ หรือ อี ต้าอีลู่นะคะ แล้วก็ภาษาจีนเราเนี่ยสามารถประยุกต์ใช้ภาษาจีนในงานอุตสาหกรรม First S Curve และ New S Curve ได้ค่ะทำให้สาขาเราเนี่ยมีความทันสมัยในการประยุกต์ใช้ และเรายังมีโครงการร่วมมือกับสถาบันอุดมศึกษาในประเทศจีนนะคะ อย่างเป่ยจิงหยูหยวนต้าเฉวยค่ะ
รู้สึกสนุกมากครับ แล้วก็ดีใจมากๆที่มีโอกาสเข้าศึกษาที่นี่ครับ เรียนวันแรกก็ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็เราซือเป็นกันเองมากครับ แล้วก็ใจดีมากๆ ส่วนเนื้อหาการเรียนนะครับ ก็ค่อนข้างเข้มข้นเลย แล้วก็ได้รับความรู้ใหม่ๆ จากเหล่าซือที่เป็นคนจีนแท้ๆอีกด้วย นอกจากนี้บรรยากาศในห้องเรียนเนี่ยก็ไม่เครียดครับ เหล่าซือก็พยายามหากิจกรรมต่างๆเนี่ยมาให้ทำตลอด ก็ทำให้พวกเราก็ได้รู้เกี่ยวกับประเทศจีนมากขึ้นอีกด้วยครับ
สาขาของเรานะคะก็จะมีกิจกรรมแข่งขันทักษะทางภาษาจีนทั้งในสถาบันและก็นอกสถาบันเลย และก็มีเพื่อนๆของเราเนี่ยได้รับรางวัลมากมายเลยค่ะ
กิจกรรมที่ชอบนะคะ ก็จะมีการอบรมการเรียนรู้เกี่ยวกับเทคนิคการนำเข้าสินค้าส่งออกออนไลน์ค่ะ ก็เป็นวิชาที่มีความสำคัญค่ะ เพราะว่ามันจะสอนให้เรามีความรู้เรื่องแบบการขนส่งสินค้าต่างๆ จากไทยไปจีนจากจีนไปไทยประมาณนี้ค่ะ
ก็มีวิทยากรมาให้ความรู้แล้วก็เล่าประสบการณ์ที่ประเทศจีนให้ฟังครับทำให้พวกเราเกิดแรงบันดาลใจแล้วก็อยากที่จะประสบความสำเร็จแบบเขาเร็วๆครับ
我们的专业怎么样呢？虽然说是刚刚诞生的专业，但是所学的专业知识都是非常实用的吧？对我们来说，在这里学到的很多知识，提高了自己的汉语水平，结识了很多新朋友。人文学院的学长们也很可爱，特别热情，一直帮助我们，关心我们。
现在一直上网课，不能见面，但他们还是为我们举办许多各种各样有趣的活动。
如果大家对我们工业汉语专业感兴趣的话，可以通过网络查询。偷偷的告诉你们，今年工业汉语从 T K S 一就开始招生了，一定不要错过机会。你的人生是你做主，选择我们的专业会让你事半功倍的。
เพราะฉะนั้นนะคะสามารถพูดได้ว่าหลักสูตรสาขาวิชาภาษาจีนเพื่ออุตสาหกรรมเรามีความพร้อมอย่างเต็มที่ค่ะนะคะที่จะมอบองค์ความรู้มอบสิ่งดีๆต่างๆให้กับน้องๆค่ะ